เสียงอ่านหนังสือ วิถีสู่ธรรมชาติ เล่ม 1 เกษตรกรรมและสำนึกใหม่ในโลกตะวันตก มาซาโนบุ ฟูกุโอกะ ผู้เขียน นวลคำจันพาผู้แปล เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ คำนำ มนุษย์ไม่ได้อยู่ได้ด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว บทต่อไปนี้คัดมาจากบทสัมภาษณ์ที่ผมให้สัมภาษณ์ไว้ที่สำนักพิมพ์ชุนจูนจา ซึ่งเป็นผู้จัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้ในฉบับภาษาญี่ปุ่น ถาม 20 หรือ 30 ปีมานี้เรามักจะได้ข่าวอยู่เสมอว่า ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นความหวังสำหรับอนาคตของมนุษย์ แต่เมื่อไม่นานมานี้ เราก็จะได้ข่าวว่า ประชาชนในหลายๆประเทศยังอดอยากไม่มีอาหารจะกินผนวกกับความกลัวสงครามนิวเคลียร์ ผู้คนจึงทวีความวิตกกังวลว่ามนุษยชาติจะอยู่ได้อีกไม่นาน คุณมีความเห็นอย่างไรบ้างครับคุณฟูกุโอกะ ตอบ คือเราต้องถามตัวเองเสียก่อนว่ามนุษย์เราอยู่ได้ด้วยอะไร พระเยซูคริสต์ตรัสว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่ได้ด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว ผมคิดว่าคำพูดนี้แหละคือกุญแจที่ไขไปสู่คำตอบที่ว่าอนาคตของมนุษยชาติจะเป็นอย่างไรต่อไป ถาม จะเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าครับ ถ้าเราเชื่อว่ามนุษย์จะอยู่รอดต่อไปได้เรื่อยๆตราบใดที่ยังสามารถหาแหล่งอาหารและพลังงานได้ ตอบ มนุษย์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ได้เพราะอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะกินอะไร หรือชีวิตของตัวเองต้องอาศัยอะไรบ้าง ถาม คุณหมายความว่าลำพังแค่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ว่าชีวิตของมนุษย์ดำรงอยู่ได้ด้วยอะไรเท่านั้นยังไม่เพียงพอใช่ไหมครับ ตอบ มนุษย์มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพียงพอแล้วหรือ ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาหารที่แท้จริงของมนุษย์คืออะไร ความรู้ทางวิทยาศาสตร์บอกเราไม่ได้ว่ามนุษย์กินอะไรและควรกินอาหารอย่างไร ทำไม และในลักษณะไหนวิทยาศาสตร์บอกเราไม่ได้ว่าหลักฐานและแนวทางในการมีชีวิตอยู่คืออะไร ดังนั้นวิทยาศาสตร์จึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาอธิบายหรือแม้แต่บรรยายแหล่งกำเนิดที่แท้จริง ความหมายและจุดประสงค์ของชีวิตให้เรารู้ แล้วคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าวิถีชีวิตที่คุณกำลังดำรงอยู่นี้นะถูกต้องแล้ว การหาเงินมาเลี้ยงชีวิตน่ะคุณรู้แน่นอนไหมว่าทำไมคุณถึงต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ถาม เอาละครับ ถึงผมจะเชื่อว่ามนุษย์เราไม่ได้เข้าใจชีวิตไปเสียทุกด้าน แต่เราก็พูดได้ว่าไม่มีสัตว์ชนิดอื่นใดจะรู้มากหรือมีชีวิตอยู่อย่างมั่นใจได้เท่ามนุษย์ ตอบ ถ้าว่ากันตามวิธีคิดของคุณแล้ว เหล่าบรรดาหมาจิ้งจอกตัวแบดเจอร์และนกทั้งหลายมันไม่รู้สักนิดเดียวว่ามันควรกินอะไร ปลูกอะไรมนุษย์เราคิดว่าชีวิตสัตว์อย่างนั้นน่าเปราะบางตายง่ายเกินไป แต่อันที่จริงแล้วกลับตรงกันข้ามใช่ไหมล่ะ สัตว์พวกนี้ต่างหากที่รู้ดีที่สุดและมีชีวิตที่แน่นอนที่สุด ถาม ในแง่ไหนล่ะครับ ตอบ มันใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยไม่ลังเลใจไม่วิตกกังวลเลยแม้แต่น้อย ถาม ครับ แต่มนุษย์เราไม่ใช่แมลงหรือนกหนอนนี่ครับ ถึงแม้ชีวิตมนุษย์จะวิตกกังวลบ้างทุกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็มนุษย์เรามีความภาคภูมิใจระดับหนึ่งว่าเรามีวิถีชีวิตแบบมนุษย์ นอกจากนั้นมนุษย์เรายังมีโอกาสที่จะขวนขวายหาทางยืดชีวิตให้ยืนยาวยิ่งขึ้น โดยหวังว่าจะทำให้มนุษยชาติดำรงสืบต่อไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นเรื่องที่สิ่งมีชีวิตอื่นๆทำไม่ได้ ตอบ คนที่คิดอย่างนั้นคงมั่นใจว่าชีวิตอันอิสระไร้กังวลของแมลงเม่าที่อยู่ได้เพียงแค่3 วันเป็นชีวิตที่ไร้ความหมายกระมัง และเชื่อว่าถึงแม้ชีวิตมนุษย์จะสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ก็ยังมีความหมายมากกว่าชีวิตแมลงเม่า มันก็เหมือนกับพูดว่านรกที่วุ่นวายโกลาหลน่าสนใจกว่าสวรรค์ที่สงบสุข ผมว่าอันที่จริงเราจะมาวัดความหมายของชีวิตกันด้วยระยะเวลาไม่ได้หรอก ถาม แต่ปัญหาเรื่องความยาวนานของชีวิตนี่เองที่สำคัญที่สุด ตั้งแต่มนุษย์ถือกำเนิดขึ้นมาบนพิภพมนุษย์ได้แสวงหาไขว่คว้าภาวนาให้ตัวเองได้เป็นอมตะไม่แก่ไม่ตาย เราจะเชื่อได้ไหมว่าความปรารถนานี้เองที่กระตุ้นให้สมองพัฒนาขึ้น และเป็นพลังในการผลักดันให้มนุษยชาติก้าวหน้าขึ้น ตอบ ความปรารถนาอันน่าสงสารที่มนุษย์หวังกันมาตลอดว่าอยากจะมีชีวิตอมตะ และไม่แก่นั้นเป็นความปรารถนาอันน่าเศร้าโดยแท้ ก่อนที่มนุษย์จะกลัวตายและสวดมนต์อ้อนวอนขอให้ตัวเองมีอายุยืนนั้น มนุษย์ควรจะคิดเสียก่อนว่าทำไมตัวเองถึงได้กลัวตายนัก นกกระจอกมันไม่เคยคิดกลัวตายเลย แต่คนนี่สิอยู่ไปวันๆด้วยความกลัวตาย ทำไมและตั้งแต่เมื่อใดกัน ที่มนุษย์เริ่มจะมีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวตาย แรกทีเดียวชีวิตมนุษย์ไม่ได้กำเนิดขึ้นหรือถูกกำหนดด้วยความตาย ความตายไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเลย ต้นข้าวมันก็งอกงามและก็ตายไปทุกปี แต่เมล็ดข้าวก็ยังอยู่ ชีวิตจะสืบทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นต่อไป และก็เกิดใหม่อยู่เรื่อยๆ ชีวิตนี้ก็หมดวันนี้ ตัวฉันในวันนี้ก็ตายวันนี้ ตัวผมในวันพรุ่งนี้ก็ไม่เหมือนในวันนี้ ชีวิตวันนี้ก็น่าจะจัดให้เสร็จสิ้นไปเสียแต่วันนี้ การมีชีวิตอยู่หมายความว่าใช้ชีวิตวันนี้ให้มีความหมายที่สุด นั่นคือหนทางเดียวในการดำรงชีวิต ถาม คุณกำลังหมายถึงอะไรที่คล้ายๆกับความต่อเนื่องเป็นห่วงๆหรือเปล่าครับ ตอบ ผมว่าจะพูดอย่างนั้นก็ได้ชีวิตเป็นทั้งความต่อเนื่องเป็นห่วงๆและเป็นทั้งห่วงที่ต่อเนื่อง เราจะต้องทำชีวิตของเราให้จบไปในแต่ละวัน ถึงแม้ว่าแต่ละวันจะมีการเริ่มต้นใหม่ และจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ แต่สำหรับตัวฉันแล้ววันพรุ่งนี้ไม่มีอยู่ ถาม การคิดอย่างนั้นจะไม่ทำให้ชีวิตว่างเปล่าและไร้ความหมายหรือครับ ตอบ ไม่เลยตรงกันข้ามด้วยซ้ำ คุณไม่คิดหรือว่าชีวิตที่อยู่ไปแต่ละวันด้วยความเสียใจ ไม่อยากตายในวันพรุ่งนี้และด้วยความผูกพันต่อสิ่งต่างๆ ร่วมทั้งชีวิตที่มีแต่การสวดมนต์อ้อนวอนอธิษฐานอยู่ทุกวันว่าจะมีพรุ่งนี้ตลอดไป กลับจะไม่เป็นชีวิตที่แห้งแล้งยิ่งกว่าหรอกหรือ ถาม แต่เราจะคิดไม่ได้หรือครับว่าโลกเรานี้มีทั้งด้านสว่างและด้านมืด บางคนก็มีชีวิตที่ตื้นเขินสบายไร้กังวลในขณะที่บางคนก็จมดิ่งลงไปสู่ชั้นที่ลึกกว่า ตอบ คุณกำลังหมายความว่าผู้คนดำรงชีวิตอยู่บนถนนผิดๆสองสาย กำลังเลือกไม่ถูกว่าจะเดินทางสายไหนดี เลยลังเลอยู่ระหว่างทางสองสายนั้น คนเราไม่ได้เตือนตัวเองอยู่เสมอว่า มนุษย์ไม่ได้อยู่ได้ด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว พระเยซูคริสต์ตรัสว่ามนุษย์เราไม่ได้อยู่ได้ด้วยอาหาร ดังนั้นคนที่ไม่เชื่อว่า ถึงวันนี้จะไม่มีอาหารเราก็อยู่ได้นั้น ถึงจะมีอาหารเขาก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีอาหารคนพวกนั้นคงจะพากันร่ำร้องอดครวญราวกับจะขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ถาม คุณหมายความว่าทุกๆวันคือวันอันน่าเศร้าที่เราต้องเตรียมสละตัวเองงั้นหรือครับ ตอบ ข้อสรุปอันน่าเศร้าที่คุณพูดมาก็เป็นการยึดมั่นที่เห็นแก่ตัวเลิกคิดแล้วหลับสักงีบน่าจะดีกว่า ถาม แต่ถ้าเราหลับเราก็ไม่มีโอกาสพัฒนาจิตใจน่าสิครับ ผมเกรงว่ามันจะยิ่งทำให้เราถลำเดินทางผิดๆต่อไปพูดตรงๆนะครับ ผมยิ่งฟังคุณพูดผมก็ยิ่งไม่เข้าใจ ตอบ ก็คุณเข้าใจแล้วนี่ว่ายิ่งคิดมากคุณก็ยิ่งไม่เข้าใจนั่นยังไม่พออีกหรือ ถาม คุณหมายความว่ายังไงกันแน่ ตอบ คุณหยุดคิดเมื่อไหร่คุณก็จะเข้าใจเมื่อนั้น ถาม โอ้โหผมเข้าใจแล้ว ตอบ คุณควรจะรู้ว่า การที่คุณคิดว่าตัวเองเข้าใจ กับการที่คุณเข้าใจจริงๆ นั่นมันคนละเรื่องกัน ยกตัวอย่างเช่นเฉพาะเด็กๆแอฟริกันที่ไม่มีอะไรจะกินเท่านั้นถึงจะรู้ว่าขนมปังก้อนหนึ่งมีคุณค่าแค่ไหน ผมว่าคนอย่างพวกเราที่อยู่ในสังคมยุคใหม่ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนั้น ลืมไปแล้วว่าอาหารที่เรากินทุกวันนี้มีกำเนิดมาจากไหน เราอาจจะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการย้อนกลับไปมองชีวิตมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์แล้วศึกษาดูว่าเริ่มแรกทีเดียวมนุษย์เรากินอะไรบ้าง นั่นก็อาจจะเป็นวิธีทางวิทยาศาสตร์วิธีหนึ่ง แต่เราก็จะยังไม่รู้อยู่ดีว่ามนุษย์อยู่ได้ด้วยอะไรบ้าง ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออดีตน่าผ่านพ้นและจบสิ้นไปแล้ว วิธีนี้ใช้ไม่ได้กับอนาคตที่มนุษย์เองก็ยังไม่รู้ ถาม ถ้าเช่นนั้นมนุษย์ควรจะยึดอะไรเป็นแนวทางหลักครับ ตอบ สิ่งเดียวที่มนุษย์ทำได้คือมีชีวิตอยู่ต่อไป ดังที่ผมกล่าวไว้แล้วในคำนำ เมื่อผมยังหนุ่มผมตาสว่างขึ้นมาเพียงชั่วครู่เดียว คุณจะเข้าใจว่าขณะนั้นผมตระหนักว่าตัวเองกำลังดำรงชีวิตอยู่ก็ได้ ผมเข้าใจขึ้นมาทันใดว่า สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือดำรงชีวิตต่อไป นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเข้าใจว่า ลำพังการมีชีวิตอยู่ก็เป็นสิ่งที่วิเศษในตัวของมันเองแล้ว สิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาในโลกนี้เมื่อหลายพันล้านปีที่แล้ว บักเตรีถือกำเนิดขึ้นมาบนพื้นพิภพเป็นพวกแรก จากนั้นพืชพันธุ์จึงเจริญงอกงาม ขึ้น และสัตว์กับมนุษย์ก็ค่อยถือกำเนิดตามมา ทุกสิ่งเกิดขึ้นและวิวัฒนาการไปตามธรรมชาติ สรรพสิ่งในจักรวาลล้วนเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันเสมอไม่มีข้อยกเว้น มนุษยชาติเชื่อว่าตัวเองเป็นสิ่งสูงสุดที่พระเจ้าสร้างขึ้น กำเนิดขึ้นจากฉายาของพระเจ้า มนุษย์จึงลงมือปั้นอนาคตด้วยตัวเอง แต่เมื่อหลายล้านปีที่แล้วถ้ายึดตามแนวคิดนี้ ลิงในทฤษฎีวิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาไปสูงสุดเหนือสิ่งมีชีวิตอื่นใดในพิภพ มันไม่เคยอ้างว่าตัวเองเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้น หรืออ้างว่ามันมีรูปฉายาเหมือนพระเจ้า มันเพียงแต่อยู่ไปตามธรรมชาติและไม่เคยกังวลอะไรเลยแม้แต่น้อย มีแต่มนุษย์ปัจจุบันเท่านั้นที่มัวแต่มาวิตกว่าตัวเองควรกินอะไร อยู่อย่างไร มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่คร่ำครวญถึงชีวิตในวันพรุ่งนี้ เราควรจะคิดเสียก่อนว่าทั้งๆที่เราก็อยู่กับธรรมชาติ ทำไมเราถึงไม่ยอมไว้วางใจให้พระเจ้าเป็นผู้กำหนดอนาคต คนฉลาดก็ไม่รู้จักชีวิต จึงมักจะคร่ำครวญด้วยความกลัวตายและถามว่าเราควรกินอะไร ผมเองก็ไม่รู้จะพูดถึงชีวิตมนุษย์ว่าอย่างไรดี เช่นเดียวกับที่ผมก็ไม่รู้จะพูดถึงความตายอย่างไร เมื่อไรก็ตามที่ผมจะบอกว่ามนุษย์เราอยู่ได้ด้วยอะไร หรือเมื่อผมพยายามจะอธิบาย ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมว่ามนุษย์ควรกินอะไรเป็นอาหาร ผมมักกลัวว่าจะให้คำตอบที่แคบและจำกัด ซึ่งจะทำให้คนอื่นเข้าใจว่ามีเพียงเท่านั้น ผมจึงตกอยู่ในฐานะที่จะต้องให้คำตอบกว้างๆเอาไว้ก่อน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมอธิบายว่าสิ่งเดียวที่มนุษย์ทำได้คือมีชีวิตต่อไปเรื่อยๆ เมื่อถูกถามอีก ผมก็ได้แต่อธิบายต่อไปว่าวิถีชีวิตอย่างไหนที่มนุษย์ควรดำเนินตาม โดยให้ตัวอย่างนามธรรมที่ลางเลือนว่า นกกระจอกมันอยู่ได้ด้วยการจิกกินเมล็ดพืชในทุ่งหญ้าตรงโน้น มนุษย์ไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่าแค่มีชีวิตอยู่เฉยๆก็พอแล้ว ผมอธิบายได้แค่นั้น เริ่มแรกมนุษย์ก็สะดุดคำถามที่ว่า ตัวเองควรกินอะไรเป็นอาหาร แล้วมนุษย์ค่อยเบือนสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยไปที่ รูปแบบคุณภาพและคุณค่าอาหาร สงสัยว่าตัวเองควรกินอะไรก่อน และอาหารอย่างไหนสำคัญต่อร่างกาย อาหารบางอย่างค่อยๆได้รับการเจาะจงว่าจำเป็นสำหรับมนุษย์ ทั้งๆที่อาหารในธรรมชาติยังมีอีกมากมาย แล้วมนุษย์ก็เริ่มไม่สนใจอาหารชนิดอื่นอีก ความคิดเช่นนี้ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ในที่สุดมนุษย์ก็ถึงกับเชื่อมั่นว่า การปลูกและกินอาหารที่ตัวเองชอบคงไม่เสียหายอะไร แรกที่เดียวโลกเรามีธรรมชาติแล้วก็มีอาหาร ในระหว่างนั้นมนุษย์ก็ถือกำเนิดขึ้นมานั่นเป็นสภาพดั้งเดิมของโลก แต่ทันทีที่มุดเชื่อว่ามนุษย์ถือกำเนิดขึ้นมาก่อนแล้ว มนุษย์จึงทำการเพาะปลูกพืชพันธุ์ที่ตนอยากจะกิน เมื่อนั้นมนุษย์จึงกลายไปเป็นพระเจ้าผู้หยิ่งผยอง คอยชี้นิ้วบงการธรรมชาติ มนุษย์เชื่อว่าตัวเองใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฉลาดยิ่ง และคิดว่าภูมิความรู้ของมนุษย์สูงส่งเหนือภูมิปัญญาของธรรมชาติ และของพระเจ้าแต่ถึงแม้ว่ามนุษย์จะเรียนรู้จากธรรมชาติ มนุษย์ก็ไม่สามารถควบคุมหรือบงการธรรมชาติได้อยู่ดี หรือเราอาจจะพูดได้ว่าธรรมชาติรองรับภูมิปัญญาของพระเจ้า ธรรมชาติใช้เวลาถึง 5,000 ล้านปีในการให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตเช่น พืชพันธุ์สัตว์และมนุษย์ แล้วนักวิทยาศาสตร์จะไปตั้งความหวังทำไมว่า ตัวเองควรสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่จะสามารถมาทดแทนมนุษย์ได้ มนุษย์ต้องแบกภาระหนักอึ้งในการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารตั้งแต่นาทีแรกที่มนุษย์คิดว่าจะใช้ความรู้ในการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารกินเอง มนุษย์เริ่มกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดได้ด้วยการกินแต่อาหารที่ตัวเองผลิตและปรุงขึ้นมา มันเหมือนกับการถมน้ำลายรดฟ้า ความคิดนี้ได้แต่ทำให้มนุษย์ทำลายธรรมชาติและล้างผลาญกันเอง แน่นอนผมไม่ได้แนะนำให้มนุษย์เลิกผลิตและปรุงอาหาร เพียงแต่ผมวิตกในกระบวนการที่มนุษย์ใช้ความรู้ผิดๆมาเปลี่ยนอาหารที่มีค่า ให้กลายเป็นอาหารเลวๆลดคุณค่าและเป็นการเสื่อมเสียต่อมนุษยชาติ ความรู้ของมนุษย์ได้ก้าวไปไกลเกินขอบเขตความรู้ที่ศึกษาจากธรรมชาติ ผมขอปฏิเสธไม่ยอมรับความรู้ของมนุษย์ ซึ่งได้บิดเบือนไปจากปัญญาแห่งพระผู้เป็นเจ้า ผมเกรงว่ามนุษย์จะไม่ยอมอยู่กับธรรมชาติอันเป็นบ้านเกิด และอาจจะแยกตัวออกไปจากธรรมชาติด้วยหยิ่งผยองในความรู้ที่ตนมี กระบวนการที่ธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นเสมือน วงดนตรีสุดวิเศษที่บรรเลงท่วงทำนองแห่งธรรมชาติ มนุษยชาติสมควรพึงพอใจในฐานะที่เป็นสมาชิกหนึ่งของวงดนตรีนั้น แต่มนุษย์กลับเบื่อหน่ายกับการเฝ้าดูปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นรอบๆตัว มนุษย์จึงขวนขวายไปหาเวทีที่ตัวเองจะได้เล่นบทบาทเด่นแต่ผู้เดียว เอาละเมื่อเราสืบสาวดูว่าการที่มนุษย์ไม่สนใจธรรมชาติ และพัฒนาอาหารไปตามใจตัวเองจะเกิดผลอะไรขึ้นแก่ชะตามนุษย์ เมื่อนั้นเองเราก็จะพบว่าการดิ้นรนบ้าๆบอๆอันนี้จะนำมนุษย์ไปสู่อะไร ข้าวสาลีป่าพันธุ์ดังดิมเจริญงอมบนที่ราบเมโสโปเตเมียในตะวันออกกลาง ส่วนข้าวเจ้าป่าก็มีกำเนิดอยู่ทางตอนใต้ของจีน มีในพม่าและชนบทบางแห่งในแคว้นอัสสัม มีผู้กล่าวว่าข้าวเจ้าเคยขึ้นในแถบซาฮาราของแอฟริกาเมื่อสมัยโบราณโน้น มนุษย์สมัยโบราณที่เคยตั้งถิ่นฐานในแหล่งกำเนิดธัญพืชทั้ง3แหล่งนี้ ได้เริ่มเพาะปลูกข้าวป่าและข้าวสาลีที่นั่น ซึ่งทำให้มีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ สถานที่เหล่านี้เองที่เป็นหลักฐานของอารยธรรมเมโสโปเตเมียจีนและอียิปต์ แต่ปัจจุบันสถานที่ดังกล่าวกลับกลายเป็นทะเลทรายเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เพียงซากผืนดินที่รกร้างว่างเปล่าทอดเหยียดยาวไปไกลทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ผมสงสัยเหลือเกินในคำกล่าวที่ว่าเหตุการณ์นี้เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และการที่ดินแห้งแล้งลงทุกทีจนเป็นทะเลทรายมนุษย์จึงขาดแคลนอาหาร และแยกย้ายกันอพยพไปอยู่ที่อื่น อารยธรรมก็ถึงการเสื่อมสลายลง ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือมนุษย์โค่นป่าลงโดยอ้างความเจริญทางอารยธรรม มนุษย์พัฒนาวิธีทำการเกษตร โค่นและเผาป่ามาทำการเพาะปลูกมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ดินเสื่อมลง ป่าก็เริ่มบางตาลงและในที่สุดก็กลายเป็นทะเลทราย เมื่อ 20 ปีที่แล้วผมยังมองโลกในแง่ดีอยู่ หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้วนี่เอง ผมยังคิดว่าถ้าแหล่งพลังงานของมนุษย์หมดลง มนุษย์สามารถจะอยู่รอดได้ ถ้าแต่ละคนจะทำเกษตรกรรมธรรมชาติ แต่แล้วผมก็ต้องยอมรับว่าความคิดนี้ช่างเลื่อนลอยเหลือเกิน ภูมิความรู้ของมนุษย์พัฒนาไกลเกินไปเสียแล้ว มันจึงเบี่ยงเบนออกไปจากทางที่ควรจะเป็น ปัจจุบันนี้มนุษย์ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่จะยังคงความใจเย็นอยู่ได้ หากธรรมชาติและพระเจ้าถูกทำลายย่อยยับลงไป สมควรแล้วที่จะกล่าวว่าความรู้ของมนุษย์นั่นเอง ที่ทำให้มนุษย์ไม่รู้จักหรือทำลายธรรมชาติที่แท้จริง อาหารที่แท้จริง พระเจ้าที่แท้จริง แม้แต่บทบาทที่แท้จริงของมนุษย์เอง เมื่อธรรมชาติถูกทำลายลงแล้วมนุษย์จะไปหาธรรมชาติที่ไหนได้อีก อาหารที่ควรค่าแก่การเรียกว่าเป็นส่วนประกอบที่แท้จริงของชีวิตก็จะไม่มีอยู่อีกต่อไป เมื่อนั้นเราจะไม่เห็นเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาจากธรรมชาติ มาวิ่งเล่นและดำรงชีวิตอยู่ตามสัญชาตญาณอีกแล้ว ผมรู้สึกราวกับว่าผู้คน ธรรมชาติ เกษตรกรรมธรรมชาติ และอาหารธรรมชาติต่างสูญหายไปทุกที และลดน้อยลงอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง